เรื่องราวลึกลับเกี่ยวกับเสือสมิงเรื่องนี้ เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นกับเจ้าหน้าที่ป่าไม้ ที่มีชื่อว่าคุณประทีปซึ่งมีหน้าที่ดูแลผืนป่าสงวน ขณะที่กำลังขับรถลาดตระเวนไปทั่วป่า เพื่อสอดส่องดูแลบริเวณผืนป่าในความรับผิดชอบของตน เพื่อไม่ให้ชาวบ้านนั้นลักลอบเข้ามาตัดไม้ทำลายป่าหรือล่าสัตว์ ที่ตอนนั้นได้กลายเป็นป่าสงวนไปแล้ว โดยมีเพื่อนเจ้าหน้าที่ที่มีชื่อว่าสมชายนั้นไปด้วยกันสองคน ขณะที่ขับรถลาดตระเวนกันอยู่นั้น ก็เกิดมีเสียงปืนดังลั่นสนั่นป่าขึ้นมาหนึ่งนัด ทั้งคู่จึงพากันรีบขับรถเข้าไปตามเสียงปืนที่ดังลั่นออกมาทันที สมชายก็ทำหน้าที่วิทยุกลับไปบอกที่ศูนย์ ทั้งสองขับรถวนไปวนมาเพื่อหาต้นเสียงของเสียงปืนที่ดังเมื่อครู่ ขับวนไปวนมาอยู่แบบนั้นจนถึงช่วงเวลาเย็น สายตาก็มองไปเห็นผู้คนพากันวิ่งอยู่ในป่า ในเส้นทางที่รถไม่สามารถที่จะวิ่งเข้าไปได้ ประทีปจึงจอดรถไว้เพื่อเตรียมที่จะวิ่งเข้าไปหาคนพวกนั้น แต่สมชายห้ามไว้ซะก่อน เพราะเห็นว่าคนพวกนั้นนั้นมีปืนอยู่ในมือ ฟ้าก็เริ่มจะมืดลงแล้ว อาจจะมีอันตรายเกิดขึ้นได้ ทั้งสองรอจนเพื่อนเจ้าหน้าที่คนอื่นๆนั้นมาสมทบ แล้วก็พากันไปสำรวจร่องรอยบริเวณที่พบคนพวกนั้นอยู่ ก็พบว่ามีร่องรอยของซากสัตว์ เชื่อว่าคงไม่ใช่ฝีมือของชาวบ้านที่อยู่บริเวณรอบป่าแห่งนี้แน่ เพราะปลอกกระสุนที่ใช้ในการล่าสัตว์นั้นมันเป็นปลอกกระสุนของอาวุธสงครามทั้งหมด จึงพากันแยกย้ายออกหาข่าวเพื่อสืบดูว่ามีคนในกลุ่มไหนบ้างที่ใช้อาวุธสงคราม และอาศัยอยู่ในบริเวณป่าแห่งนี้ เพราะคิดว่าคนกลุ่มนี้นั้นน่าจะอยู่ในป่า โดยที่ไม่ได้ออกจากป่าไปไหน ขณะที่ท้องฟ้านั้นก็เริ่มจะมืดค่ำแต่ประทีปกับกลุ่มเจ้าหน้าที่ก็ยังเร่งตามหาคนกลุ่มนั้นกันอยู่ ก่อนที่จะตัดสินใจหาที่พักเหมาะๆเพื่อเตรียมค้างแรมในป่า จู่ๆก็ได้ยินเสียงปืนดังลั่นขึ้นอีก ครั้งนี้มันมีเสียงปืนดังลั่นขึ้นมาหลายนัดราวกับว่ามีการปะทะกันอยู่ จึงได้พากันเร่งฝีเท้าตามไปดูเสียงปืนที่ดังออกมา ไม่นานนัก ทั้งหมดก็พบที่มาของเสียงปืนที่ดังเมื่อครู่ มีกลุ่มชายประมาณ5 คนวิ่งหนีแตกตื่นอะไรมาท่าทางตกใจร้อนรนเป็นอย่างมาก เมื่อประทีปกับเจ้าหน้าที่เห็นชายพวกนั้นมีอาวุธปืนอยู่ในมือ จึงได้ยิงขู่ออกไปก่อน และสั่งให้กลุ่มชายฉกรรจ์นั้นวางอาวุธลง กลุ่มชายฉกรรจ์ทั้ง5 คนก็ยอมวางอาวุธแต่โดยดี ขณะที่กำลังแสดงอาการหวาดกลัวตกใจ เจ้าหน้าที่จึงได้พากันควบคุมตัวไว้สังเกตดูท่าทางของชายฉกรรจ์กลุ่มนั้น มีท่าทางอิดโรยเหมือนไม่ได้พักผ่อน โดยสังเกตว่าหนึ่งในกลุ่มของชายฉกรรจ์นั้นแต่งตัวที่มีสีดำทั้งชุด สังเกตแล้วน่าจะเป็นคนที่เป็นหัวหน้า ประทีปจึงได้ถามไถ่ว่ามันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้น ถึงได้แสดงอาการหวาดกลัวกันเช่นนี้ ชายชุดดำนั้นจึงตอบไปว่าไปพบเข้ากับเสือ แต่เสือตนนั้นที่พวกตนไปพบเจอมันแตกต่างจากเสือทั่วๆไป ซึ่งร่างของเสือนั้นมันใหญ่โตผิดปกติจากเสือทั่วไปที่เคยพบเจอกันมาก่อน ใช้ปืนยิงเท่าไหร่ก็ไม่ได้ระคายเคืองผิว ไม่ได้ทำให้มันสะดุ้งสะเทือนเลยแม้แต่น้อย ประทีปจึงถามว่าแล้วเสือตัวนั้นมันอยู่ไหน ชายชุดดำนั้นก็บอกว่าตอนนี้ไม่รู้เหมือนกัน เพราะกลุ่มของตนนั้นเมื่อยิงปะทะกับเสือนั้นก็ได้เห็นท่าว่าไม่ดีจึงได้หนีเอาตัวรอดออกมาก่อน แล้วยังมีเพื่อนในกลุ่มถูกเสือจับไปกินแล้ว2 คน ก่อนที่จะพากันย้อนกลับไปดูอีกว่าเพื่อนนั้นรอดชีวิตหรือไม่ ก็พบว่าเสือไม่ได้อยู่ที่นั่นแล้ว หายไปอย่างลึกลับ เมื่อประทีปได้ยินเรื่องราวที่ชายชุดดำนั้นเล่า กับกลุ่มเพื่อนๆเจ้าหน้าที่ไม่มีทางเชื่อ เพราะว่าป่าแห่งนี้นั้นตนอยู่มาหลายปีแล้ว ไม่เคยได้ยินว่ามีการพบเจอเสือมาก่อนแต่อย่างใด ตัดสินใจทำที่พักค้างแรมในป่าแห่งนี้ สายฝนนั้นเริ่มโปรยปลายลงมา ไม่มีทางที่จะเดินทางออกจากป่าได้ทันแน่ ประทีปจึงได้ถามไถ่ชายชุดดำเพื่อหาข้อมูลเพิ่มเติมว่าเข้ามาในป่าแห่งนี้ได้อย่างไร แล้วทำไมถึงได้มีอาวุธสงครามกันครบไม้ครบมือแบบนี้ได้ เลยได้คำตอบมาว่ากลุ่มของชายชุดดำนั้นลักลอบเข้ามาล่าสัตว์ป่า แต่ขณะที่เดินออกตามล่าสัตว์ป่านั้นกลับเดินหลงทางหาทางกลับบ้านไม่ถูก และสัตว์ป่าก็ยังไม่ได้เลยแม้แต่ตัวเดียว จนกระทั่งมาพบเจอกับเสือโคร่งตัวใหญ่ตัวนั้น และกลุ่มคนที่พากันเข้ามานั้นแต่แรกแล้วมี7 คน แต่ว่าถูกเสือนั้นลากไปกิน2 คน เรื่องที่เล่านั้นสร้างความแปลกใจให้กับประทีปมาก ว่าไม่มีทางที่จะเป็นไปได้ เพราะชายฉกรรจ์7 คนนั้นมีอาวุธปืนครบมือ แถมว่าเป็นอาวุธหนักซะด้วย แต่กลับไม่สามารถที่จะทำอะไรเสือตัวเดียวนั้นได้ แถมยังถูกเสือลากไปกินอีก2 คน และอีกอย่างสัญชาตญาณของเสือนั้นว่าจะมีอันตรายเกิดขึ้นกับตนอาจจะวิ่งหนีไปซะก่อน คืนนั้นทั้งหมดก็พากันแยกย้ายกันพักผ่อน ช่วงกลางดึกก็ได้ยินเสียงฝีเท้านั้นเดินมุ่งหน้ามาทางแคมป์ที่พักของคนทั้งหมด ประทีปจึงสั่งให้เพื่อนๆปิดแสงไฟที่อยู่ในแคมป์ทั้งหมด จะดูว่าเสียงฝีเท้านั้นเป็นเสียงฝีเท้าของอะไรกันแน่ ผ่านไปชั่วครู่กลับพบว่ามีร่างที่ปรากฏออกมาทำให้ชายชุดดำนั้นต้องทักออกมาว่าไม่น่าจะเป็นไปได้นั่นมันไอ้เหลืองลูกน้องที่มาด้วยกันนี่นาแต่ว่ามันถูกเสือลากไปกินแล้วต่อหน้าต่อตาคนที่รอดมาได้ทั้ง5 คน ประทีปไม่ได้สนใจคำที่ชายชุดดำนั้นพูดมากนักถึงร้องสั่งให้ไอ้เหลืองวางอาวุธปืนแล้วก็นั่งลงแต่ฉับพลันนั้นร่างที่เห็นว่าเป็นไอ้เหลืองกลับกลายเป็นเสือโคร่งลายพาดกรตัวขนาดใหญ่ พุ่งกระโจนเข้ามาในแคมป์อย่างรวดเร็วกลุ่มของเจ้าหน้าที่และกลุ่มของชายชุดดำนั้นพากันวิ่งหนีแตกกระเจิงออกสร้างความแปลกใจให้กับกลุ่มเจ้าหน้าที่หนักมากก็คือเสือตัวนั้นมันใหญ่มากใหญ่กว่าเสือทั่วไปที่เคยได้ยินและพบเจอมามีหนึ่งในกลุ่มของเจ้าหน้าที่ตะโกนร้องลั่นบอกว่าให้ระวังให้ดีเสือตัวนี้มันไม่ใช่เสือธรรมดาแต่ว่ามันเป็นเสือสมิงก่อนที่เสือสมิงนั้นจะกระโจนเข้าไปขย้ำกลุ่มของชายชุดดำที่มีเครื่องพันธนาการไม่สามารถที่จะหนีรอดไปได้อย่างรวดเร็วเหมือนกับเจ้าหน้าที่ประทีปจึงยกปืนยิงขึ้นฟ้าเพื่อขู่และเบี่ยงเบนความสนใจของเสือสมิงนั่น แต่เสือสมิงนั่นก็ขย้ำร่างของชายที่อยู่ในกลุ่มของคน5 คนนั้นตายคาที่ ก่อนที่จะฉีกร่างของชายคนนั้นออกเป็นชิ้นๆเลือดแดงๆสดๆพุ่งกระเซ็นไปทั่วเจ้าหน้าที่จึงพากันยิงไปที่ร่างของเสือลายพลาดกรตัวใหญ่นั่น กระสุนปืนทั้งหมดไม่สามารถที่จะระคายเคืองผิวของเสือสมิงตัวนั้นได้เลยแม้แต่น้อยคุณประทีปกระชากตะกรุดที่คล้องคอไว้ท่องบทคาถากำกับที่ได้มาจากพระธุดงค์ที่มอบให้ไว้ก่อนหน้านี้นำตะกรุดบอกนั้นพันไว้ที่กระบอกปืนของตนก่อนที่จะยิงไปที่ร่างของเสือลายพลาดก่อนนั่น กระสุนพุ่งเข้าเจาะที่กกหูอย่างแม่นยำทำให้เสือลายพลาดก่อนตัวใหญ่นั่นหน้าคว่ำลงกับพื้นทันที หลังจากที่เสือสมิงนั้นขาดใจตายไปแล้วร่างของเสือสมิงที่เห็นกลับกลายมาเป็นร่างที่เน่าเปื่อยส่งกลิ่นเหม็นคละคลุ้งไปทั่วบริเวณสร้างความแปลกใจและตกตะลึงให้กับคนที่อยู่ในเหตุการณ์ในวันนั้นมากและถือว่ายังโชคดีมากที่คุณประทีปนั้นยังมีของดีติดตัวมา ทำให้ทุกคนรอดพ้นจากการเป็นเหยื่อของเสือสมิงตัวนี้ได้ก็ไม่ทราบว่าเป็นความบังเอิญหรืออะไรกันแน่ ที่ทำให้คุณประทีปนั้นได้พบเจอเข้ากับพระธุดงค์ก่อนที่จะพบเจอกับเรื่องราวของเสือสมิงตัวนี้มาก่อน และท่านก็ได้มอบตะกรุดไว้พร้อมกับคาถากำกับเป็นประสบการณ์ที่ไม่สามารถที่จะลืมเลือนได้ กับผู้คนที่อยู่ในเหตุการณ์ในวันนั้น